ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะพี่ๆทุกคน คือตอนนี้กรีดตานะคะ น้องบัวฟองกรีดให้เนาะ เพราะว่าน้องบัวหองแต่งหน้าไม่เก่งนะคะ น้องบัวฟองกรีดให้ ไม่รู้สวยขึ้นหรือเปล่า นี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้องบัวหองจะไปที่น้องหอมหนุ่มนะคะ อยู่ตรงนี้จะมาถ่ายคลิปให้น้องหอมหนุ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะถ่ายรีวิว รีวิวโต๊ะต่าง โต๊ะที่นั่งอะไรต่างๆเนาะนี่ นี่ช่วยกันนะคะ โอเคตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้น้องหอมหนุ่มก่อนนะคะ โอ้โหออเดอร์ดีเลยลูกค้าเยอะมากนี่เพิ่งทาสี โอ้ลอยแน่เลย ลอยแน่เลย ลอยแน่เลยพ่อคำ <laughs> นี่น้องบัวฟองมาแล้ว
มาได้ยังไงเนี่ย
นี่สาวสวยค่ะ
มาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
<laughs>
ก้าวเหลือนี่ไข่
นี่ สาวสาว อ๋อที่ที่ค่ายสังเกตอ่ะอ๋อที่ค่ายกา
มีของอีกอ่ะ
ท้องดิอุ้ยมาฟองเดียวเลยเออ พี่ใหม่สวยมากเลยวันนี้
สวยมากเลยดูเหมือนข้าวต้มมัดเลย
เฮ้ยสวยจัง ไม่ไม่พี่ก็
อ้วน
แบบนี้หน่อย
สวัสดีค่ะ
เรียบหน่อยสวัสดีค่ะ
ขมิบท้องใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ขมิบท้อง
สาวสวยทั้งนั้นเลยเมื่อกี้น้องบัวฟองไปรับถึงบ้านเลย
อันนี้จดไม่ได้แล้วเนี่ย
จดไม่ได้ละ
เออ
ไม่รู้อยู่ๆมันก็อ้วนกินเท่าเดิมมันก็อ้วนนะ
ใช่นะอีนะกินเท่าเดิมมัน
เออ
มันฟองดำดิ
ก็อ้วน
เออใช่
มันฟองดำ
ฟองลอมเหรอ
ฟองดำนะ
ไป
โอเครอรอหอมหนุ่มก่อนนะคะอ่า
ชุดนี้ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
อืมสีชุดนี้คล้ายๆกันไง
ใช่ใส่สีเดียวกันหมด
รองเท้าของมั่งมาเนี่ยหม้อ อันนี้วางได้ไหมเนี่ย
สาวสวยขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> เลยเวลาป่ะเนี่ยโย เลยเวลาแล้วมั้งโอ้ยกล้ามาถ่ายนี่ โอเคขึ้นเลยขึ้นเลย
เราไปถ่ายที่งานเลยจ้า
ไปเลยค่ะ เออเออไปทางนู้นแหละ โอ้ยนี่นี่ เข้าเยอะประตูหน่อย โอเคตอนนี้มาถึงงานนี่ มาถึงงานงานบุญพี่นิพี่นินนะคะที่กินข้าวค่ะ งานพี่นิใช่งานพี่นิเนี่ยเจ้าของกำลังยุ่งอยู่
เขามาเขากะเขามาอาหารเยอะ
สวัสดีค่ะ สวยมากเลยวันนี้
ซื้อจานข้าวมากินด้วย
โอ้ค่ะ ค่ะ ทานเยอะๆเดี๋ยวแขกมาเยอะ ต้องใช่ค่ะ วันนี้สวยมากเลยค่ะ
ไม่ได้งานแต่งนะ
เออ งานบุญ
งานบุญ
<laughs> โอเคทานทานต่อ ค่ะตอนนี้นะคะ ก็จะมาดูสาวสาวรำวงนะคะ จะมาดูสาวสาวรำวง <laughs> เฮ้ยสวยมากเลยอะวันนี้
สวยเหมือนกัน
พี่คำไม่มาเหรอพี่คำ
ไม่มา
ไม่มา
ทำงานค่ะ
เอ้ยธุรกิจดี
โอ้ยไม่ใช่เลย
ธุรกิจกำลังไปด้วยดี
เนาะใช
ใช่ค่ะ
่ธุรกิจกำลังไปด้วยดีเออ
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะ ก็กำลังรอดูสาวๆรำวงนะคะ นี่เลยค่ะ ยังไม่รำเดี๋ยว เราจะไปรำวงสักเอ่อหนึ่งโค้งสองโค้งเนาะ อ่า ตอนนี้ก็สาวๆเริ่มรำนะคะพี่วิรุณ
เหมือนนานา แล้วก็นาเหมือนนุ่นลายเดือดโลกเลยกันเนี่ย
เออ
นะ
สายตาเต็มชัด
เนี่ยมันนาเหมือนนุ่นนา
อ๋อ
นุ่นนาเหมือนโลกนาคล้ายๆนุ่นนา
ลำบองลำบอง โอเคเลยไปเลย ไปไป ลำวงลำวง ไปเหรอ กลับแล้วเหรอ กลับแล้วใช่ไหม อ่า ไปกันหน่อยไปไปกันหน่อยไปกันหน่อย อ้าว นี่งาน ก็วันนี้กำลังจะกลับ นี่กำลังจะกลับแล้วนะคะพี่ทุกคน อุ้ยอุ้ย เอาล่ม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  ลืมล่ม ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าค่ำแล้ว
มามาหน่ะแก
กลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มค่ำแล้วเนาะก็ จะรีบกลับบ้านนะคะ มืดเลย โอ้มาจนค่ำเลยเนาะเราอะ
ค่ำเลย <laughs> เราก็มาเยือนด้วยสี่โมงครึ่งแล้วนะ
ค่ำเลย <laughs> ใช่ สี่โมงเออใช่ใช่
สี่โมงครึ่งเอ้ยสี่โมงเกือบห้าโมงหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้นไม่ได้ดูเวลาเลยพี่
ห้าโมงมันก็จะค่ำแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็พองใจด้วย
รอดู ใช่
ที่จริงก็อยากรำวงต่อนะ
ใช่ <laughs> รอดูรำวงถึงถึงป่านนี้เลยเราอะ <laughs>
ใช่
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรนะ
กลับกลับ
ต่อเนี่ยได้ได้เดินกลับแน่นะ
<laughs> ไล่เดินเหรอไล่หรือ
เดินกลับแล้วพอทิ้งเราละ
ไล่เดิน
พอพอจะทิ้งเราแล้ว
ได้ได้เดินกลับมา
เดินกลับไหมก็ใกล้ๆเอ๊ะ
อ๋อ เอ๊ะน้ำอะไรอ่ะ
น้ำฝน
ฝนตกเหรอ
เฮ้ยใกล้ๆกันเองนะ
ไม่ใช่ อ๋อ
ใกล้กันเองถ้าจะถ้าไหวนะ
ไกลกันเอง
<laughs> ถ้าไหวก็เดินกลับได้
ออกกำลังกายจะได้ลดหุ่นไงพี่
ใช่ใช่เผื่อจะได้รถบ้างนะ
ลดหุ่นลดหุ่น
ให้ความหวังอยู่ที่ว่าฟองคนเดียวไงตอนนี้
<laughs> ใช่ โอเค
มันเดี๋ยวก็อยู่แบบฮะฮะฮะ
กลับกลับ